คุณวาผ่านครับ
เชิญเลยครับ
คุณหยกไม่ผ่านครับ คุณลูกหมูยังไม่ผ่านนะครับ
ด่านแรกคุณวาได้ไปหนึ่งคะแนน ส่วนคุณหยกกับคุณลูกหมูยังไม่ได้คะแนนนะครับ
อุ๊ย ได้คะแนนคนเดียวเลยอ่ะ ก็งี้แหละเนาะ แม่ให้มาเยอะ
เพิ่งด่านแรกเอง อย่ามั่นใจไปหน่อยเลย แข่งเสร็จแล้วค่อยมาอวด แต่เอ๊ เธอคงจะไม่ได้อวดใครเขาอีกแล้วล่ะ เพราะเธอคงจะมีปัญญาชนะได้แค่ด่านนี้ด่านเดียว
อย่ามัวแต่พูดนักเลย รีบทำคะแนนเขาเถอะ ฉันไม่อยากชนะขาด มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะ
จ้า คอยดูรอบสองก็แล้วกัน
เอาละครับ เรามาต่อด่านที่สองกันเลยนะครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับคุณหยก
ค่ะ
คุณหยกผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านครับ
ด่านที่สองคุณหยกได้หนึ่งคะแนน ส่วนคุณวากับคุณลูกหมูยังไม่ได้คะแนนนะครับ สรุปคะแนนตอนนี้คุณหยกหนึ่งคะแนน คุณวาหนึ่งคะแนน คุณลูกหมูศูนย์คะแนนครับ
เป็นไงล่ะ มั่นอกมั่นใจดีนะว่าตัวเองจะได้คะแนน ส่วนเธอน่ะ ยังไม่ได้สักคะแนนหนึ่งเลย จะไหวเหรอ
แหม อวดคนอื่นเขาไปทั่ว คิดว่าชนะแค่ด่านเดียวเราจะชนะทั้งเกมหรือไง
ก็ใช่ จริงๆไม่ต้องแข่งก็รู้แล้วนะ ว่ายังไงฉันก็เป็นคนชนะอยู่แล้ว
งั้นก็คอยดูเลย เพราะเรื่องการแข่งขัน ฉันก็ไม่เคยแพ้ใคร
แกก็คอยดูเหมือนกัน เพราะวันนี้แหละ คือวันที่แกจะต้องแพ้
ถ้าอย่างนั้นพวกผมขอไปเตรียมการด่านที่สามก่อนนะครับ
นี่แก
อุ๊ยโทษทีอะมือมันไปโดน โป๊ะแตกเลยเนาะ เอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะ จะโดนจับได้ไหมนะว่าโกงอะ
เอาล่ะครับทุกท่าน ทุกท่านเตรียมตัวพร้อมสำหรับด่านที่สามด่านสุดท้ายแล้วยังครับ
พร้อมค่ะ
สำหรับด่านที่สามนี้ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำอย่างเต็มที่นะครับ เพราะเราจะได้รู้กันแล้วว่าใครจะได้มาเป็นภรรยาของคุณปีเตอร์ทายาทคนต่อไปของตระกูล CVM Group ครับ
นี่แหละ ตำแหน่งที่เหมาะสมกับคนอย่างฉัน เป็นคุณนาย อยากได้อะไรก็ชี้สั่งลูกน้อง ได้แต่งตัวสวยๆไปวันๆ
ฉันต่างหากที่เหมาะสมกับตำแหน่งภรรยาของคุณปีเตอร์ ฉันทั้งสวย ทั้งดูดีกว่าเธอเป็นไหนๆ ยังไงคุณปีเตอร์ก็ต้องเลือกฉันแน่
ที่บ้านเธอไม่มีกระจกหรือไง ถึงไม่รู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้สวยขนาดนั้น
แต่อย่างน้อยฉันก็ดีกว่าเธอ คนอะไร เอาลูกโป่งมาใส่ก้น
แล้วคิดว่าฉันไม่รู้หรือไง ว่าของแกมันก็ปลอม นี่น่ะเหรอที่บอกว่าตัวเองสวยนักสวยหนา ที่แท้มันก็ปลอมเหมือนกันนั่นแหละ
หืมแก แกคิดว่าแกแฉคนอื่นได้คนเดียวหรือไง
หืมนี่แกกล้าทำกับฉันขนาดนี้เลยเหรอสองรอบแล้วนะแกจะเอายังไงฮะ
แล้วจังไงก็มาสิ
พอได้แล้วครับ พวกคุณเลิกทะเลาะกันได้แล้ว
แต่แต่อย่างนี้มันขี้โกงนะคะคุณปีเตอร์
แหมแกก็เหมือนกันนั่นแหละ
นี่พวกคุณสองคนคิดจริงๆเหรอครับว่าผมจะไม่รู้ว่าพวกคุณโกง
อะไรนะคะคุณปีเตอร์
อย่าบอกนะคะว่า
ใช่ครับผมรู้ตั้งแต่ก่อนที่พวกคุณเข้างานอีก
แบบนี้สิถึงจะเหมาะกับตำแหน่งภรรยาของคุณปีเตอร์
หืม คิดจะโกงกันเหรอ ฉันไม่โง่เชื่อเธอหรอกนะ
ไปเตรียมตัวดีกว่า
ไม่มีอะไรค่ะ
อ้าวคุณปีเตอร์ครับมาพอดีเลย
มีเรื่องอะไรเหรอ
พอดีคุณหยกผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาทำตัวแปลกๆแล้วก็เมื่อกี้เขาทำนี่หล่นไปด้วยครับ
ลูกโป่งอีกแล้วเหรอ
ผมสังหรณ์ใจว่า เขาจะโกงการแข่งขันนี้นะครับ
ถ้าเขาอยากเล่นละครตบตาเราก็ปล่อยเขาไป เล่นตามน้ำเขาไปก่อนแล้วกันคุณทาวิน
ได้ครับคุณปีเตอร์
นี่คุณปีเตอร์รู้อยู่แล้วเหรอคะว่าพวกเราโกง
โหย อุตส่าห์โกงเพื่อที่จะให้ดูดี แต่ดันถูกจับได้ก่อนซะงั้น
คนที่ผมจะเลือกไม่ใช่คนที่จะดูดีแค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่ต้องดูดีที่ภายในด้วย ทั้งความคิด จิตใจ กิริยามารยาท ถึงแม้จะเป็นการแข่งขัน พวกคุณก็ควรเคารพคนอื่น ไม่ใช่เอาแต่พูดจาดูถูกทำให้คนอื่นขาดความมั่นใจ
ฉันขอโทษค่ะ ฉันคิดว่ามันเป็นการแข่งขันใช้รูปร่าง ฉันก็เลยพยายามทำให้ตัวเองหุ่นดีที่สุด
ฉันด้วยค่ะ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่ฉันทำไปก็เพราะอยากจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก ฉันก็แค่อยากจะสบายนะคะ
พวกคุณสองคนเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ภรรยาของผมไม่ใช่คนที่จะมาอยู่สบายอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องเป็นคนที่คอยช่วยเหลือกัน ให้กำลังใจกัน ซึ่งพวกคุณทั้งสองคนไม่มีคุณสมบัตินั้นเลย แม้แต่นิดเดียว
เหมือนโดนด่าว่าจะมาก่อเขากินเลยอะ
ฉันอายไปหมดแล้ว ไม่รู้จะเอาหน้าไปมุดไว้ไหนแล้วเนี่ย
เชิญพวกคุณทั้งสองคนออกจากงานได้แล้วนะครับ
ค่ะ
คุณลูกหมู ผมเลือกคุณนะครับ หลังจากนี้พวกเราสองคนก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่แหละนะ จงภูมิใจในร่างกายของตัวเอง อย่าได้สนใจคำวิจารณ์ของคนอื่น อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองให้คนอื่นยอมรับ จนเสียความเป็นตัวเอง
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้า